แล้วใครจะเชื่อว่าเด็กที่ขี้อายคนหนึ่งจะมาเป็นพระเอกเป็นนักแสดงแล้ววันนี้เป็นพ่อของวงการได้หมดทุกแนว
ฮะ
ทำไมเล่นละครเก่งจังอะคะ นั่นคือจุดที่ทำให้อาค้นพบความสำเร็จกับก้าวที่จะเข้าสู่วงการบันเทิง
ใช่ ไม่ชอบอยู่ต่อหน้าฝูงชนเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกแย่เหมือนกัน
แสดงว่าวันที่เรามีชื่อเสียงแล้วเนี่ยเราไม่มีความสุข
เราก็จะรู้สึกว่าเราไม่มีอิสระส่วนตัวเลย เคยหนีไปเที่ยวต่างประเทศ เพื่อจะให้ห่างๆจากผู้คนน่ะ เราหนีไปไหนไม่รอดหรอก
อาจจะหยุดเล่นละครเมื่อไหร่อะ
เอ่อ การที่เราจะเป็นนักแสดงอย่างเดียวเนี่ย มันไม่ได้หรอก
เอ่อคุณอาขาบางทีบอยมีความรู้สึกว่า เราเยอะไปไหม แกรู้ไหมอามนตรีให้เงินเท่าไหร่ก็ไม่เอาแต่อาเนี่ยรู้สึกว่าจะเกินมาตรฐานไปเยอะ
เยอะเยอะ
หรอ เขาเป็นใครคะ
พบอยู่แค่คนเดียวเนี่ย
โอ้หรอ
ในชีวิตอยู่ๆก็โพล่งบอกรักไปเลยอะไรเงี้ย
ว้าย
<chuckles>
ภรรยาผมไม่เคยไปกองละครเลยเพราะว่าถ้าไปอาจจะเล่นไม่ได้
คือเวลาเข้าไปกองละครเนี่ย เราก็จะ
ทุกคนขาคนนี้ต้องถึงบอยไม่น่าเชื่อว่า จะได้มาคุยกับตัวพ่อ ตัวพ่อของวงการจริงๆนะคะเขาชื่อคุณปุ๊มนตรี
สวัสดีครับผม
พ่อจริงๆพ่อทุกเรื่อง
สวัสดีครับ เพื่อนก็มีฮะ
ไม่ ไม่หนูเห็นนะเสียเป็นพ่อ
<chuckles> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นเพื่อนณเดชน์ก็ยังเคยเป็นมาแล้ว
ว้าย
เรื่องเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งเพื่อนแบบว่าเขาเขาไม่ตายอ่ะเขาอยู่ยาว
น่าอ่า
แล้วเราก็แก่ไปเรื่อยๆ
แต่อารู้ไหมอาเป็นคนที่ เล่นอะไรก็ก็อินน่ะ
<chuckles>
อ่ะ ภาษาอีสานก็พูดได้
ฮะ
จีนก็ได้
ฮะ
อะไรอะวัยรุ่นอะก็ยังตลกก็ยังได้ comedy ได้หมดทุกแนว
ฮะ
ทำไมเล่นละครเก่งจังอะคะ
คือแล้วแต่เขาจะให้อะไรมา แล้วเราก็เราก็สนุกไปกับทุกอัน ทุกอันที่เขาให้มาไม่ว่าจะเป็นเอ่อเป็นบทร้าย เป็นบทดี เป็นอีสาน เป็นเหนือ เป็นใต้ คืออยากทำให้ทุกอย่างให้มันดีที่สุดนะฮะ
แล้วอาฝึกไงอะ
เขาก็จะส่งส่งเสียงมา ทางไลน์เนี่ยเขาก็มีมีครูฝึกอะเขาจะบอกนี่ต้องพูดอย่างนี้พูดอย่างนี้พูดอย่างนี้อะไรเงี้ย
อู้แสดงว่าไม่ได้อ่านบทละฟัง
อ่าฮะฟังฟัง
แล้วก็ต้องเรียนสำเนียง
ฟังแล้วก็เรียนสำเนียงฮะ
โอ้ยากมาก
มันสนุก มันมีความรู้สึกว่ามันมันสนุกกับการที่เราได้ทำอะไรซึ่งมันแปลกใหม่ตลอดเวลานะมันมีมีความสุขมาก
โอ้โหและนี่คือส่วนหนึ่งที่ทำให้คนดูอย่างบอยเนี่ย
ฮะ
รู้สึกว่าเล่นเก่งอินใช่
ก็ได้แหละ มันสนุกกับการที่จะได้เปลี่ยนแปลงตัวเองไปทุกๆบทนะฮะต้องฝึกฝึกตลอด นึกอยู่ในใจว่าคนอีสานเขายังพูดภาคกลางได้ แล้วทำไมเราจะเป็นคนภาคกลางจะพูดภาคอีสานอีสานไม่ได้ล่ะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วใครจะเชื่อว่าเด็กที่ขี้อายคนหนึ่งจะมาเป็นพระเอกเป็นนักแสดง แล้ววันนี้เป็นพ่อของวงการ
ที่มันเปลี่ยนจากความขี้อายได้เนี่ยต้องต้องจบตั้งแต่จบม.ปลายเนี่ยไปหน้าชั้นก็ไม่ได้เตรียมอย่างดีแล้วว่าจะต้องเราจะต้องพูดอันนี้พอออกไปยืนหน้าชั้นแล้วปากมันสั่นสั่นดิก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 แล้วมันพูดพูดพูดไม่ได้เลยพูดไม่ได้เลยจนกระทั่งแบบว่าต้องต้องเดินกลับเข้ามานั่ง
โอ้ แสดงว่าวิชาที่ต้องมีการรายงานหน้าชั้นเรียน
เรียบ
มนตรีเป็นศูนย์
เรียบร้อยฮะเรียบร้อยทำทำไม่ได้เลยบางทีเตรียมเตรียมอ่านคำกลอนไว้อย่างเพราะพริ้งอ่านที่บ้านก็เออเพราะดีนะเสียงเราก็ใช้ได้นะอะไรเงี้ยแต่พอถึงพอถึงหน้าชั้นปุ๊บปากก็สั่น
<laughs> อา เออ เกร็งไปหมดแล้ว
เกร็งหมดเลยทำทำไม่ทำไม่ได้เลย
อืม อืม และอะไรคือจุดเปลี่ยนอาที่ทำให้อาเข้าสู่วงการบันเทิง ทั้ง ๆ ที่มันดูเป็นคนขี้อ๊ายขี้อาย
เข้ามหาวิทยาลัยแล้วเสร็จแล้ว
ที่ไหนคะ?
ปีปีหนึ่งเลยฮะคณะอักษรศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรก็มีอาจารย์ท่านหนึ่งเนี่ยเป็นปฐมนิเทศท่านมาบอกว่าใครที่มีบุคลิกที่ไม่แน่ใจในตัวเองใครที่รู้สึกว่าเวลาไปยืนหน้าชั้นแล้วตัวเองขาสั่นหรือปากกระดุกกระดิกพูดอะไรไม่ได้อะไรต่างๆนานาเนี่ยให้มาเรียนวิชานี้กับครู
อ๋อ เหรอ
คือวิชาศิลปะการแสดง
เอาคนที่ไม่กล้ามาเรียนเสีย
ใช่เราก็นึกทุกอย่างที่อาจารย์พูดเนี่ยมันเป็นมันเป็นตัวเราหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเดินไปหน้าชั้นแล้วพูดอะไรไม่ได้หรือความไม่แน่ใจในตัวเองเนี่ยมันมีสูงมากอาจารย์บอกว่ามาเรียนวิชานี้กับครูแล้วแล้วที่มือเธอเป็นทั้งหมดจะหายไปเราเริ่มไปเรียนเนี่ยอาจารย์เขาก็ต้องให้เราไปพูดอะไรหน้าห้องหรือว่าให้เตรียมการต่างๆนานาแล้วก็ให้เราสวมบทบาทเป็นตัวละครไอ้สิ่งที่ทำให้เราสามารถที่จะออกมาพูดคุยกับคนอื่นได้ก็คือเราสวมบทบาทเป็นตัวละคร
อ๋ออ๋อ
คือคือถ้าเราถ้าเราเป็นตัวละครตัวนั้นเนี่ยให้ทำอะไรเราก็ทำได้หมด
นั่นคือทริก นั่นคือจุดเปลี่ยน
นั่นคือนั่นนั่นคือจุดเปลี่ยนฮะให้ทำอะไรเราก็ทำได้หมดเพราะว่าเพราะว่าเขาเขาบอกว่าเอ่อคุณเป็นตัวละครตัวนี้คุณคิดอย่างนี้คุณทำอย่างนี้คุณไม่ใช่คุณคุณมนตรีซึ่งซึ่ง
มันคือศาสตร์ของการแสดง
ใช่เป็นศาสตร์ของการแสดง
นั่นคือจุดที่ทำให้อาค้นพบก้าวที่จะสู่วงการบันเทิง
ใช่แต่พอเวลาเป็นตัวเองเนี่ยเราก็ยังคงเป็นคนขี้อายเหมือนเดิมนะแต่ตอนหลังนี่ดีขึ้นละดีขึ้นละเพราะว่ามัน
แต่แต่อาก็มีความเป็น introvert ไหมอะ?
อาจจะเรียกว่า introvert ก็ได้มั้งไม่รู้เพราะว่าจะมีความสุขกับการที่อยู่คนเดียวเคยตอนเข้ามาวงการใหม่ๆเนี่ยแล้วก็คนทักทายเยอะๆเนี่ยตอนนั้นรู้สึกแพนิค
เออ ไม่ชอบ อ๋อ
มีรู้สึกว่าโอ้โหทำไมไปไหนก็จะมีคนมองแต่เรา
ดังแล้วเป็นยังไง พอเรามีนักข่าวมาขอสัมภาษณ์ตอนนั้นหนุ่ม ๆ พอเริ่มดัง มีคนมาขอลายเซ็นนะ บ อาเป็นไง?
นั่นแหละฮะตอนนั้นฮะตอนตอนตอนที่แบบว่าอุ้ยความเป็นคนสมถะของเราเนี่ยความเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่ต่อหน้าฝูงชนเนี่ย
อืม
มันมันทำให้เรารู้สึกแย่เหมือนกันตอนที่แรกๆนะฮะแรกๆ
อ๋อแสดงว่าวันที่เรามีชื่อเสียงแล้วเนี่ย เราไม่มีความสุข
คือแม้กระทั่งไปไปอยู่ในงานอะไรต่างๆนาเนี่ยเราก็จะไปนั่งอยู่แถวๆหลังๆอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ
เป็น
ทั้งๆที่ดังแล้วอะนะอา
เป็นคนเป็นคนที่เป็นอย่างนี้จริงๆ
แล้วทีมงานเขาไม่ไม่ไม่เครียดกับอาเหรอแบบจะดูแลอายังไงจะทำงานกับอายังไง
ดูแลง่ายมาก ดูแลง่ายมากครับเป็นคนที่ดูแลง่ายมากให้ให้น้ำมาขวดหนึ่ง นั่งกินไปตลอดอะไรเงี้ยก็ก็ไม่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 มีไม่มีอะไรที่จะต้องดูแลยากเลย
อยากคุยกับอา
ฮะ
มาขอคุยเรื่อยเนี่ยอาจะอึดอัด
โอ้คุยคุยได้คุยได้ก็คุยก็คุยได้
อึดอัดไหม
ถ้าตอนนี้นะฮะแต่เมื่อก่อนตอนแรกๆเนี่ยพอคนเยอะๆขึ้นมาเนี่ยคนเข้ามาลุมล้อมเยอะๆเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเราไม่มีอิสระส่วนตัวเลยเนอะอะไรเงี้ยเคยหนีไปเที่ยวต่างประเทศเพื่อจะให้ห่างๆจากผู้คนน่ะ
อ่าอ่า อ่า
แล้วไปอยู่ กลางหมู่บ้านประมงเล็กๆแห่งหนึ่งในเนเธอร์แลนด์น่ะ แล้วปรากฏว่ามีคนทักว่ามนตรี
โอ้ดังดังอยู่กลางยุโรปอยู่กลางยุโรปมนตรี
ทีนี้ทีนี้เราเราก็เลยได้ อ๋อ เราเราหนีไปไหนไม่รอดหรอกส่วนหนึ่งของการเป็นนักแสดงก็คือคุณก็จะต้องเป็นคนที่ entertain คนได้ในชีวิตจริงด้วย
สถานการณ์มันบีบบังคับให้เราต้องทำ
มีครับฮะพออยู่ไปอยู่บ้านหมู่บ้านประมงเล็กๆอ่ะเรายังมีคนทักว่ามนตรีอะไรเงี้ย
ความดังของอาปุ๊มนตรีเล่าให้บอยฟังหน่อยบอยอาจจะไม่ทัน
ฮะ
ไม่ทันต้นๆของอา อาดังขนาดไหน
ก็ไม่ไม่รู้ว่าดังขนาดไหนแต่แต่ก็ก็ ก็เป็นที่รู้จักอ่ะเป็นที่รู้จักเพราะว่ามันก็เรื่องเรื่องแรกที่ที่หนังที่เล่นก็คือประสบความสำเร็จเอ่อรายได้สูง
อ่า
แล้วก็ไปฉายโชว์ต่างประเทศไปประกวดต่างประเทศอะไรต่างนานาด้วยมีชื่อเสียงพอสมควรแหละ
อืม อืม รางวัลที่ผ่านมาในประเทศไทยอาได้รางวัลอะไรมาบ้างที่อาภูมิใจ
ก็หลายรางวัลนะฮะหนังเรื่องแรกนี่ก็ได้เลยฮะได้สุพรรณหงส์ทองคำคนภูเขาก็ได้ได้รางวัลเลยล่าสุดนี่ก็ได้ นาฏราช
อืม
จากกลิ่นกาสลอง
อ่า
พอหันเห มาเป็นนักพากย์ ก็ได้รางวัลจากการพากย์ด้วยได้รางวัลจาก เอ่อพวกนี้เยอะ
ในช่วงแรกตอนเข้าวงการทราบมาว่าอาก็เป็นอาจารย์สอนหนังสือ
เป็นอาจารย์สอนฮะสอนทั้งที่มหาวิทยาลัยศิลปากรด้วยพอจบมาแล้วก็จะสอบบรรจุได้แล้วพอดีหนังมันเข้ามาแล้วเราก็ตัดสินใจว่าเอ๊ะเราจะ
ไปทางไหน
เป็นอาจารย์ต่อไปไหมหรือว่าจะจะเป็นนักแสดงจริงๆจังๆไหมอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
อีสอนสอนอีกที่นึงเหมือนกันสอนที่ที่นั่นด้วยฮะวิทยาลัยนาฏศิลป์
อืมแสดงว่าอาก็ก็เป็นอาจารย์สอนคนแต่สุดท้ายก็หันเหมาเล่นการแสดงเต็มตัว
คือตอนไปสอนที่วิทยาลัยนาฏศิลป์นะฮะทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะเปลี่ยนละเปลี่ยนมาเป็นนักแสดงจริงๆจังแล้วเพราะเนื่องจากว่าพอตอนเข้าไปสอนเนี่ยที่วิทยาลัยนาฏศิลป์เนี่ยตอนนั้นสอนภาษาอังกฤษ
โอ
กับละคร้สมัยใหม่พอกำลังสอนอยู่เนี่ยคนก็โดนเรียกออกไปครึ่งห้องเลยเพื่อไปซ้อมละคร เด็กนักเรียนนาฏศิลป์นะ เราก็เอ๊ะแล้วเราจะสอนยังไงอ่ะสอนไม่ได้
อืม
จากที่ที่เราสอนเนี่ยเราเดินเข้าไปโรงละครแห่งชาติเนี่ยเราเห็นพวกเขาบนเวทีอ่ะ จากเด็กที่เรารู้สึกว่าอะไรเขาเรียนอะไรจากไอ้วิชาการจากเราเนี่ยแทบไม่ได้เลยเนี่ยแต่พอเขาอยู่บนเวทีแบบ
ฉายแสงเลยเนาะ
มันเป็นสมบัติของชาตินะฮะ
โอ้
มันรู้สึกโอ้โหพวกเขาพวกเขาแบบ พวกเขาดูเด่นดูแบบว่าดูดีไอ้นี่เป็นส่วนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะ เราควรจะตัดสินใจมาเป็นนักแสดงอาชีพไหมตอนนั้นฮะ
อืมอืมแล้วก็แล้วก็มา
ส่วนหนึ่ง แล้วก็มา
มาเป็นนักอาชีพ
ฮะ เรื่องแรกก็คือคนภูเขาที่ว่านี่แหละก็ อาจารย์วิจิตรคุณาวุฒิคุณลุงวิจิตรคุณาวุฒิ
โอ้โห
เศรษฐีตุ๊กตาทองเมืองไทย
นี่นี่คือลูกศิษย์ก้นกุฏิถ้าอย่างนั้น
ฮะ
เพราะชื่อนี้นี่ถ้าคนรุ่นเก่าจะบอกแหม
ใช่ใช่เพราะว่าเป็นเศรษฐีตุ๊กตาทองเมืองไทย
ขลัง แล้วอาอยู่วงการมาเนี่ยอาปรับตัวเยอะนะเท่าที่ฟัง เพราะว่า
ฮะ
จากคนไม่ชอบการแสดงจากคนเอ่อไม่ชอบ introvert ไม่ชอบอยู่คนอื่น เจอแฟนคลับ เจอชื่อเสียงเข้ามาถาโถมเลย อาก็ปรับตัวตลอดเวลา
ปรับตัวฮะปรับตัวแล้วแล้วเราเราก็รู้รู้ทันทีตอนหลังเรารู้รู้ได้ว่าการที่เราจะเป็นนักแสดงอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้หรอก มันต้อง มันต้องเป็นในในแง่ของ entertain คนดูต่างๆนานาด้วยเวลาไปถ่ายละครเนี่ยเราจะเห็นนักแสดงบางคนเนี่ยสามารถที่จะ entertain คนดูได้เลยตามตามตามสถานที่ต่างๆเนี่ย
เวลาเขาเวลาเขาไปเจอคนโดยบังเอิญ
เขาจะฉายแสงมากเลยเลยนะเราบอกเออเขาเก่งจังเลยอ่ะเขาก็จะสามารถที่จะอ้าวน้องว่าไงอะไรต่างๆนานาเขาสามารถที่จะเล่นโจ๊กเล่นอะไรต่างๆนานาไปกับผู้คนเหล่านั้นได้เลย
แสดงอามองว่าอาชีพนักแสดงไม่ได้ทำหน้าที่แค่ในจอ
ใช่พอนึกได้อย่างนี้ได้ก็เลยเรื่องที่เราเป็น introvert เรื่องต่างๆมันก็ค่อยๆหายไปเพราะว่าเราจะต้องมันเหมือนมันเป็นส่วนหนึ่งของอาชีพของเราซะแล้วเพราะฉะนั้นถ้าไม่ทำอย่างนี้เนี่ย
อืม
ไม่ได้
ต้องถามเนาะว่า
ฮะ
ผู้หญิงคนที่เป็นหุ้นส่วนเป็นคู่ชีวิตของอามาตลอด สี่สิบ ปี ไม่เคยเปิดตัว เขาเป็นใครคะ
เขา เขาเป็นเพื่อนเพื่อนตั้งแต่มหาวิทยาลัย
ศิลปากรเนี่ย
นะฮะเพื่อนตั้งแต่ปีหนึ่ง
อ๋อ พบรักนักศึกษา
ปีหนึ่งปีสองปีสามแล้วก็ก็พบอยู่แค่คนเดียวเนี่ย
อ๋อเหรอ
ในชีวิต
พระเอก
ฮะ
ระดับหล่อแบบนี้มันก็ต้องมีข่าวกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กกับนางเอกคู่ขวัญคู่ใช่ไหมอาไม่มีเลยอ่ะ
<laughs> ไม่มี ไม่มีมันขี้อายไงฮะมันขี้อาย
เพราะอะไร เขาเข้าใจอาหมดเนาะดีจัง
เข้าใจมันเป็นเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนกันมาด้วยฮะแอบมองเขาตลอดว่าเออเออคนนี้เขาน่ารักดีนะจริงๆเขาเขาเก่งกับเราเยอะนะเก่งในด้านของการที่จะเข้าไปหาผู้คนอะไรต่างๆนานาเนี่ยเขาเก่งกับเราเยอะเพราะเราเราแย่มากแต่พอเห็นเขาเออเขาเขาเขาดูยิ้มแย้มแจ่มใสเขาดูอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า คนนี้แหละคนนี้แหละใช่ละเพื่อนคณะเดียวกันวิชาเอกโทเดียวกันเพราะเนื่องจากว่าไม่มีความสามารถจะไปจีบใครนอกสาขาได้
อ๋อ อาเลยจีบเขา หรือเขาจีบอา
เราชอบเขาแต่ว่าวิธีวิธีการจีบก็ไม่ได้จีบไม่ได้อะไรอยู่ๆก็โพล่งบอกรักไปเลยอะไรเงี้ย
ว้าย
มัน ตอนเมาตอนเมา
ว้า จริงเหรออาอาก็คือแบบว่าเอาละวะวันนี้พูดบอกปุ๊บเลยอย่างเงี้ยเหรอ
<chuckles> ใช่
แล้วก็รักกันเลยวันนั้นมาสี่สิบปีแล้ว
ก็น่าสี่สิบ สี่สิบกว่าปีแล้ว
โอ้โหเขาก็ support เราเราก็ support เขาต่างคนต่าง
ใช่ครับ
ทำอาชีพที่ที่มีความสุขด้วยกัน
ครับ อา เพราะเขาเป็นแอร์ เขาก็บินไปไหนต่อไหนไป เราก็ทำงานของเราไป อะไรอย่างเงี้ยครับ
ภรรยาผมไม่เคยไปกองละครเลยเพราะว่าถ้าไปอาจจะเล่นไม่ได้อาเล่าหน่อยน่ารักมาก
อ๋อ คือเวลาเขาไปกองละครเนี่ย เราจะเป็นห่วงเขา เราเป็นห่วงว่าเขาจะอยู่ยังไง กินยังไง เขาจะเบื่อไหม เขาจะอะไรต่างๆนานา
เออ
เวลาเรา เราไปเล่นละคร เราก็ เราก็จะ concentrate ไม่ได้เต็มที่ เราก็ต้องหันมาดูว่าเขาเป็นยังไงบ้าง เขา
อืม
กินไหม เขาอะไรต่างไหม ก็เลยกังวล เราเองกังวล แล้วตัวเขาเองก็รู้ว่าเรากังวล
โอ้
ก็เลยตอนหลังก็เลย
ตกลงกันว่าไม่ต้องไปกัน
ไม่ได้ไปไม่ต้องไปกองละคร
ทุกวันนี้อาก็ขับรถคนเดียว
ไปคนเดียวครับ
วันนี้อาเพิ่งครบรอบวันเกิดหกสิบเก้ากำลังจะสู่วัยเจ็ดสิบอายุถามว่าเยอะไหมก็เยอะ
ครับ อืม น่ากลัวนะ
ไม่น่ากลัว
น่ากลัวน่ากลัว น่ากลัว
ไม่น่ากลัวเพราะอายังแข็งแรงแต่อาจะหยุดเล่นละครเมื่อไหร่อ่ะ
<chuckles> เอ่อ ตอนนี้เนี่ย ถามว่าหยุด หยุดเมื่อไหร่ ต้องบอกว่าถ้ามันยังมีละครให้เล่นอยู่เนี่ย ก็จะไม่หยุด
อืมแต่หลายคนเขาบอกแล้วนะคะไม่มีละครให้เล่นแล้วจ้ะเพราะว่าช่วงนี้ละครไม่ค่อยสร้างไม่ค่อยผลิตแล้วแต่ละช่อง่
ครับ ใช
อาทำไงอ่ะ
ๆ ก็ มันก็ยังมีอาชีพที่ทำมาด้วยกันตลอดเวลา ก็คืออาชีพพากย์หนัง เพราะเป็นนักพากย์หนังอยู่
อ๋อยังพากย์อยู่
ครับ
อะ
เป็น เป็นนักพากย์หนังอยู่
ฝรั่งมาเป็นไทยเสียงไทยเนี่ยนะ
ฝั่งไทย เกาหลีมาเป็นไทย จีนมาเป็นไทย นี่ก็พากย์มาตั้งแต่ ตั้งแต่ทำงานมาพร้อมกัน พร้อมกันกับการเป็นนักแสดง ก็คือการพากย์หนัง พอเล่นละครเยอะหน่อย ไอ้พากย์หนังก็จะน้อยหน่อย แต่ถ้าเกิดละครมันน้อยหน่อย ก็จะไปพากย์หนังเยอะ ๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็รับมีเวลารับตรงนี้
ครับแล้วก็
เมื่อก่อนถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่กับอาดวงดาวไหม
อา ด้วย ด้วยกัน อยู่ด้วยกัน ไอ้พวกอะไรนะ เขาเรียกแสงสีเสียงบรรยาย
อ่าอ่าอ่า
วีดิทัศน์อะไรต่าง ๆ นานาเนี่ยสารคดีต่าง
สารคดี
ๆนานาเนี่ยอ่า
บรรยายสารคดีก็เป็นเสียงอา
อันนี้ อันนี้ก็จะเยอะ เวลา เวลาใครไปเที่ยวตามที่ต่าง ๆ เช่น งานประจำปีอะไร ก็จะได้ยินเสียงเรา ครับ
ถ้าเป็นมนตรีพระเอกเสียงไหนคะ
อืม แล้วแต่ แล้ว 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 มันแล้วแต่ตัวละคร มัน มันต้องเห็นหน้านะ ถ้าไม่เห็นหน้าเนี่ยเราจะพูดไม่ได้ ก็พากย์มาหมด คุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ เมื่อก่อนก็พากย์
เอาเอาต้องฝรั่งอ่ะฝรั่ง
Keanu Reeves ก็พากย์
อากิโนริฟเสียงไง
ถ้าให้นั่งพากย์ พากย์เฉย ๆ เนี่ยนึกภาพไม่ออก อย่างเช่น ถ้าสมมุติเราพากย์ Keanu Reeves สมัยที่เขาเล่นเรื่อง Matrix อย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดว่าตอนนี้เขามาเล่นเป็น John Wick เนี่ย เราก็ต้องคนละเสียงแล้ว เพราะ John Wick มันเข่ามัน
โอ้ นี่อีกอาชีพหนึ่งของอา
ครับ
แต่ทราบมาว่าอาเป็นคนที่มุ่งมั่นอย่างหนึ่งซึ่งอันนี้เป็นเป็นที่เลื่องลือในวงการบันเทิง
ครับ
ไม่รู้จริงป่ะที่ถามต่อหน้าเขาบอกว่าเธอรู้ไหมปุ๊มนตรีอ่ะให้เป็นพรีเซนเตอร์ไม่เป็นเอ่อคุณอาขาบางทีบอยมีความรู้สึกว่าเราเยอะไปไหมดาราในยุคหนึ่งก็ก็พรีเซนเตอร์ก็เอาจ้างฉันก็ไปทำหน้าที่แต่อาเนี่ยรู้สึกว่าจะเกินมาตรฐานไปเยอะ
เยอะ เยอะ <chuckles> เยอะจริงๆคือ
อันนี้คือมีคนเคยบ่นให้ฟังบอกแกรู้ไหมอามนตรีให้เงินเท่าไหร่ก็ไม่เอาจริงไหม
จริง ถ้าไม่ได้พิสูจน์ก่อนว่าไอ้สินค้าชนิดเนี้ยมันดีสำหรับตัวเราจริงๆเนี่ยไม่มีทางที่เราจะรับรับเด็ดขาด
เพราะ
เพราะว่าเราห่วงคนเราก็กลัวว่าถ้าเราไม่ทดลองด้วยตัวเองเราไม่ใช้ตัวเองเป็นตัวตัวทดลองให้ได้ว่าของสิ่งนี้มันดีสำหรับเราจริงๆไม่ได้กินจริงเนี่ย
ไม่ได้กินจริง ไม่พูด
ไม่ไม่พูดไม่ไม่กล้าพูด
ก่อนหน้านี้มีพรีเซนเตอร์กี่ตัวอาที่มาเป็นสินค้าอะไรต่างๆมีไหม
เพิ่งมีผ่านไปตัวเดียว
ทั้งชีวิตเหรอ
<laughs> ผ่านไปตัวเดียว
ทั้งชีวิต
แล้ว
พระเอกพระเอกนักแสดงดังอายุทำงานมาสี่สิบกว่าปีเนี่ย
ฮะ ใช่ฮะ
มีตัวเดียว
ไม่ได้รับอะไรพวกนี้เลยไม่ได้รับอะไรพวกนี้เพิ่งผ่านไปตัวเดียวแล้วนี่เป็นตัวที่สอง
ตัวที่สองอ่ะพูดถึงแล้วอามาตัวนี้เซอร์ไพรส์อาตรงที่ว่าอยู่ดีๆอาก็บอกว่าอยากจะเป็นพรีเซนเตอร์
ฮะ
ขายกาแฟกาแฟซองนี้มันเด่นยังไงสีฟ้าสวยงามมันเด่นยังไงทำไมอาถึงยอม
ตอนแรกมามันไม่ได้เป็นสีฟ้าด้วยฮะจะเป็นไอสิ่งที่เขาได้ทำแล้วแต่ว่ายังไม่ได้คิดซองสีฟ้าเลย
อ่า
มันมาเป็นซองสีประมาณสีเงินเงินนะ
ค่ะ
สิ่งที่มันเด่นที่สุดก็คือมันอร่อยฮะ
อ๋อ
รสชาติมันอร่อยมากแล้วก็
แล้วมันช่วยอะไรอ่ะปกติกาแฟในตลาดมันเยอะมากมันมีหลายยี่ห้อ
มัน นั่นแหละตอนตอนหลังก็เลยมาดูว่าเออเขามีอะไรนะเขามีทั้งแคลเซียม
อ่า
L-threonate ไอตัวนี้นะฮะมันจะมันจะเป็นโมเลกุลที่มันเล็กมากแล้วมันสามารถเราเราร่างกายเราสามารถจะดูดซึมได้เร็ว
อ๋อมันไม่ใช่กาแฟอย่างเดียวมันมีสุขภาพด้วย
มันไม่ใช่กาแฟอย่างเดียวฮะ ฮะแล้วยังมีคอลลาเจนด้วยคอลลาเจน type ทู
เอาเข้ากับอาเลยหกสิบเก้าเนี่ยหลายตัวเข้ามาก
ไอ้นี่มันมันจะช่วยด้านไอ้ข้อต่อผิวพรรณด้วยฮะมันช่วยได้เลย
อ่า อืม
อันนี้ทำให้เรารู้สึกว่าถ้าเราจะดื่มกาแฟสักอย่างหนึ่งเนี่ยถ้ามันอร่อยด้วย
โอ้
รสชาติดีด้วยกลิ่นหอมมากเพราะว่าเป็นกาแฟโรบัสต้าจากชุมพร
ก็ชื่นชมอาว่าเออถ้าเราไม่ได้ศึกษาไม่ได้กินจริง
เรากลัวว่าคนที่ดื่มหรือว่าอะไรกินต่อจากเราเนี่ยเขาจะได้สิ่งที่ถูกต้องไหมอะไรอย่างเงี้ยในความรู้สึก
แต่อากินจริงใช่ไหม
จริงนะฮะเพื่อนฝูงเอาไปแนะนำทานทุกคนบอกโอ้ยอร่อยและกลิ่นหอม
เออ เออมันต้องอย่างนี้ตัวนี้อาบอยเห็นละมันมีสัญลักษณ์ตัวหนึ่ง
ฮะ ฮะ
เรื่องว่าไม่มีไขมันทรานคือกาแฟปกติเวลาคนกินอ่ะคนเขาจะกลัวเรื่องไขมันทรานซึ่งมันจะสะสมในหลอดเลือดแล้วจะกลายเป็นไขมันอุดตัน
ใช่ฮะ ใช่ฮะ
ตัวนี้เป็นกาแฟที่มีครีมความอร่อยแต่ไม่มีไขมันทรานมันเป็นมันมันมีส่วนผสมอะไร
ฮะ น้ำมันรำข้าวกับน้ำมันมะพร้าวฮะ
อ๋อ
ซึ่งซึ่งซึ่ง
มีดีกับร่างกาย
ดีกับร่างกายฮะไม่มีไม่มีไขมันทราน
อันนี้คือส่วนหนึ่งด้วยที่อาคิดว่าเป็นประโยชน์กับคนกิน
ใช่ฮะพอเห็นข้างหลังเนี่ยเขาจะมีส่วนผสมต่างๆนานาเราก็ไปดูว่ามีอะไรบ้างนะพอดูแบบอ๋อมันไม่มันไม่มีสิ่งที่เป็นอันตรายสำหรับเราเลยอะฮะ
อืม มาพิสูจน์ความหอมนะคะของกาแฟที่อาปุ๊บอกว่าเฮ้ยบอยต้องลองมันหอมจริงมันดีจริงอ่ะอันนี้แค่เปิดซองยังไม่โดนน้ำนะ
นี่ไง
หอมหอมจริงหอมจริงหอมจังวันละแก้วเหรออ่ะเช้าเช้า
วันละแก้วฮะวันละแก้วความจริงแล้วดื่มได้ถึงวันละสองแก้วนะมันจะมีวิตามิน พรีมิกซ์อยู่ด้วยก็คือช่วยอะไรหลาย ๆ อย่างสำหรับตัวเรา
หอมหอมเลยล่ะ
ฮะ
หอมมาก
หอมมาก
ชอบความหอมของของน้ำมันมะพร้าวไหมเออมันหอม
อือฮึ
แล้วชอบรสไม่หวาน
อ่า
บางอันมันหวานนำนะอา
ฮะฮะ
อันนี้อาไม่หวานนำเนาะ
ไม่หวานนำฮะ
แล้วมันมีหอมน้ำมันมะพร้าว มันเหมือนแทนแทนพวกครีมเนาะ ซึ่งมันกินแล้วมันก็น่าจะปลอดภัยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราไม่ได้ใช้
ใช่ มันไม่มีไขมันทรานส์
ไขมันทรานส์ อาบอกว่าเป็นกาแฟที่เติมแคลเซียมเข้าไป เพราะว่า
ใช่ฮะ
กินกาแฟเยอะกระดูกจะพรุน
ก็คือไอ้ตัวแคลเซียม L-threonate เนี่ยสามารถที่จะละลายได้อย่างไวด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เลยซึมเข้าในร่างกาย
ช่วยเติมให้ร่างกายแคลเซียมแข็งแรง
ฮะ
กระดูกไม่พรุน อาขา Meriz Coffee สีฟ้าสวยงาม
ครับ
พร้อมทานสะดวกสบายแบบนี้หนึ่งกล่องมี
หนึ่งกล่องมีสิบซองฮะ
แล้ววันนี้สามกล่องนี้มีโปรโมชั่นไหมคะ
โอ้มีสิฮะจริงๆแล้วเนี่ยกล่องหนึ่งเนี่ยมันราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยเราจะมีโปรโมชั่นคือซื้อสองกล่องแถมหนึ่งกล่องจากราคา
ครับ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับจะเหลือราคาแค่แปดร้อยเก้าสิบบาทครับ
ก็คือซื้อสองแถมหนึ่งในโปรโมชั่น
ใช่ฮะ
ในราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาท ก็คือได้ สามสิบ ซองอ่ะ
สามสิบซองฮะสามสิบซองนี่เดือนหนึ่งเลยฮะจริง
โอ้ เดือนหนึ่งทุกท่านขา Meriz Coffee นะคะ สั่งซื้อตรงได้ที่หน้าจอเลย คิว อาร์ ขึ้นไว้เนาะ
ครับ
แล้วก็เบอร์โทรนะคะ แล้วก็ ไลน์ แอดด้วย สื่อสารตรงนี้ทั้งหมดซื้อได้ตรงเลยอาน่าจะเป็นคนหนึ่งที่สรุปแล้วก็พูดภาพรวมของวงการบันเทิงได้ ได้เห็นภาพคนหนึ่ง ณ เวลานี้มีแต่คนพูดว่ามันแย่ ละครวิกฤตและนักแสดงตกงาน อามองอย่างนั้นไหมครับ
ก็ตอนนี้มีละครอยู่แค่เรื่องเดียว
จาก
จากเมื่อก่อนเคยรับคิวเดียวกันเนี่ยมีเจ็ดแปดเรื่องอะไรเงี้ยก็ยังเคยแล้วนะ
แต่รายได้มันก็ลดลงไปเลยสิอา
ลดฮะลดแน่ๆมันหายไปเลยก็ยังไม่รู้เลยว่ามันจะหายไปนานไหมหรือมันจะมีโอกาสที่จะฟื้นขึ้นมาไหมอะไรเงี้ย
มันหายไปเลยอ่ะ โอ้โห ทุกคนบ่นไหมอา เพื่อนๆ น้องๆ
บ่นนะทุกคนก็บ่นทุกคนก็บ่นบ่นเป็นเสียงเดียวกันว่าเฮ้ยแล้วเราจะทำอะไรกับตัวเราเองเนี่ย <laughs> อะไรเงี้ยก็ต้องรับสภาพเพราะเราไม่ได้เป็นเป็นผู้จัดเราเป็นอาชีพนักแสดงเราก็ไม่รู้ว่า
อืม
มีใครจะสามารถทำละครให้มันบูมขึ้นมาได้อีก
อืม ให้อาฝากถึงน้องๆรุ่นใหม่
เด็กๆรุ่นใหม่ๆเนี่ยที่เข้ามาในวงการนะฮะเก่งทุกคนเลยนะเพราะว่าเมื่อก่อนคนที่จะเข้ามาในวงการเนี่ยจะอาจจะไม่ใช่คนที่ร่ำเรียนมาโดยตรงแต่ปัจจุบันเนี่ยเด็กๆรุ่นใหม่เนี่ยเรียนมาโดยตรงแล้วทุกๆอย่างแล้วเพราะฉะนั้นคนที่เรียนวิชาพวกนี้มาเนี่ยเขาจะได้รับการฝึกสอนอบรมแล้วว่าเฮ้ยคุณต้องตรงต่อเวลานะคุณต้อง
มีมาตรฐานมาละ
ยึดมั่นมีมาตรฐานมาพอสมควรแล้วล่ะในในในความเป็นนักแสดงหนึ่งคนในปัจจุบันนี้เราจะดีใจมากนะว่าเจอเจอเด็กรุ่นใหม่ที่เขามีความรู้สึกว่าเออเป็นพวกเดียวกับเราละอะไรอย่างเงี้ยฮะยาย่ายาย่าก็เล่นโอ้โหเป็นเป็นเด็กที่มีระเบียบวินัยสูงมากณเดชน์ก็เหมือนกันฮะสองสองคนนี้ก็เขาแบบเขาสุดยอดแล้วในความเป็นนักแสดงรุ่นใหม่ตอนที่เล่นกับยาย่านะฮะเขาจะเล่นเป็นตัวละครสองตัวละครก็คือกาสลองกับช้องปีบเชื่อไหมว่าเขาจะถ่าย ตัวกาสลองไปจนจบซีนนี้แล้ว แล้วก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ แล้วมาเล่นเป็นช้องปีบอีกทีนึงอะไรเงี้ย แล้วบางทีเขาต้องเล่นเป็นสามตัวสี่ตัวในในในซีนเดียวกันเนี่ยเขาจะต้องเปลี่ยนเปลี่ยนชุดทีละชุดทีละชุดทีละชุดชุดไม่มีบทแม้แต่คำเดียว สวมบทละครเป็นเป็นอีกตัวหนึ่ง
ในฉากเดิม
ในฉากเดิม เราเล่นกับเขาเนี่ยเราก็ต้องส่งความรู้สึกเท่าเดิมให้กับทุกตัวละคร
ตัวอ๋อเออเออยากอะ
เพราะว่าถ้าถ้าเกิดว่าเราไม่ส่งให้เท่าเท่ากันทุกตัวละครเนี่ยเขาก็จะไม่สามารถที่จะรับเราได้เท่ากันทุกตัวละคร
อาเก่งนะสี่สิบปีในวงการอาเก่งมากอาชมคนนู้นชมคนนี้อาชมตัวเองไหม
แค่ได้ทำงานที่ตัวเองรักก็พอใจที่สุดแล้วฮะ
โอ้โห
คือคือคือไม่อยากชมเดี๋ยวจะเหลิง <laughs> พูดเล่น
แต่คำพูดของอามันสั้นนะเมื่อกี้แต่มันทัชนะ
ฮะ
แค่ทำงานที่ตัวเองรัก
ใช่แค่เนี้ย
เพราะว่าบอยเชื่อว่าชีวิตของคนน่ะหลายคนก็ไม่ได้ทำงานที่ตัวเองรักทำงานที่ตัวเองได้เงิน
ใช่
แต่อาเนี่ยถือว่าเป็นมนุษย์ที่โชคดีเพราะอาเอ่ยปากเองว่าได้ทำงานที่เรารัก
ฮะแค่นั้นก็มีความสุขแล้วฮะแค่นั้นก็มีความสุขแล้วไม่รู้ไม่รู้จะไม่รู้จะไปชมอะไรแล้วเพราะว่าเนื่องจากว่าเออคุณโชคดีจังเลยนะที่คุณได้ทำงานที่ตัวเองรักมากนี่แหละฮะ
แล้วก็มีความสุขแบบไม่ต้องหนีไปอยู่อะไรนะทะเลสาบในยุโรป
ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องหนีไปแล้วตอนนี้ทำใจทุกอย่างได้แล้ว
อืม
แล้วก็เป็นคนที่มีความสุขง่ายมากอย่างเช่นวันนี้มาเจอหน้าคุณบอยก็มีความสุขแล้วนี่เรื่องจริงนะ
โอ้ โอ
มีความรู้สึกว่าเอ้อเราเราได้เจอเราเราได้มาอยู่ที่
ริมน้ำ
ริมน้ำบ้านน่ารักมากแล้วก็มีความรู้สึกเออเนี่ยดีจังเลยอ่ะเห็นไหมเดินดูวิวเดินอะไรต่างๆนานา
เออคืออาเป็นคนที่สุขง่ายทุกข์ยากไหมอันนี้ชีวิตมันเลยทำให้เรามีความสุข
ใช่ ชีวิตเราเกิดมาแล้วเราจะไปหาเรื่องทุกข์ทำไม
อ๋อดีจังอา
<laughs> ฮะ
โอ้วันนี้ขอบคุณอามากขอบคุณที่มาคุยกัน
ครับขอบคุณครับ ยินดีมากเลยครับ
แต่อาเป็นคนน่ารักนะแล้วปกติอาก็ไม่ค่อยให้สัมภาษณ์ใครเนาะ
เวลาจะเอาเรื่องส่วนตัวไปพูดคุยเนี่ยมันจะเขิน
วันนี้อามนตรีไม่ได้พูดเรื่องส่วนตัวแต่อากำลังแบ่งปันสูตรความสำเร็จของชีวิตมาให้บอยแล้วก็
โอ้โห
แฟนๆได้ฟังหลายๆอย่างที่อาเป็นสู่วันนี้บอยว่าสี่สิบปีมันไม่ง่ายแต่อาทำให้เห็นว่ามันทำได้เพียงแต่เราเข้าใจและเปิดใจที่จะทำอันนี้คือสรุปของวันนี้ขอบคุณอาปุ๊นะคะ
ฮะฮะ อืม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ